สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนการแนะนำตัวนะคะในภาษารัสเซียค่ะ ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราได้สอนคำว่า здравствуйте แล้วก็คำว่า привет ไปแล้วนะคะ ซึ่งแปลว่าสวัสดีแล้วก็ หวัดดีนะคะ ในภาษารัสเซียเดี๋ยวลองทวนให้ให้ดูอีกครั้งนะคะคำว่า здравствуйте นะคะ z หรือ อันนี้จะแปลว่าสวัสดีแบบ formal นะคะ ใช้สำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกัน คนที่อาจจะเจอหน้ากันครั้งแรก หรือว่าเป็น หัวหน้าคนที่มีความอาวุโสมากกว่าเรานะคะ ก็จะใช้คำว่า здравствуйте นะคะ แปลว่าสวัสดีค่ะ สวัสดี แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ ที่มีความ informal ขึ้นมาหน่อย มีความคุยเล่นได้ คุยเล่นกับเพื่อน หรือว่าจะเป็นพ่อแม่ก็ได้นะคะ คนที่รู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ จะใช้คำว่า привет привет นี่นะคะ привет นะคะ แปลว่าหวัดดีนะคะ แปลประมาณว่าหวัดดี hi ทำนองนี้นะคะ คำต่อไปนะคะคำศัพท์ใหม่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะสอนคำว่า меня зовут меня зовут นะคะ แปลว่า my name is นะคะ меня зовут แบบนี้นะคะ แปลว่า my name is นะคะ มีแล้วก็เนียอย่างนี้เลยนะคะ มีเนีย แล้วก็ ซาวุต อย่างนี้นะคะ แปลว่า my name is นะคะ ฉันชื่อค่ะ ฉัน ชื่อ меня зовут จุดๆนะคะ ฉันชื่ออะไรก็ว่าไปค่ะ ฉันชื่อ อะไรก็ว่าไปนะคะ меня зовут โดยคำว่า меня นะคะ меня แปลว่า ฉัน และ зовут แปลว่า ถูกเรียกว่า ประมาณว่า ฉันถูกเรียกว่า บลาบลาบลา ก็คือสมมติว่าชื่อว่า เอ่อ แมรี่ ก็จะเป็น ฉันถูกเรียกว่า แมรี่ นะคะ จะไม่ได้แปลว่าฉันชื่อ แมรี่ หรือว่า my name is โดยตรงนะคะ จะแปลว่า ฉันถูกเรียกว่าชื่อนี้นะจ๊ะ ทุกคนประมาณนี้ค่ะ Меня зовут คำที่สองนะคะ Как вас зовут Как вас зовут นะคะ Как จะอ่านอย่างนี้นะคะ Как คออะกอคัก ก็ вас อย่างนี้นะคะ вас แล้วก็ зовут зовут อย่างนี้เลย зовут นี่นะคะ แปลว่า คุณชื่ออะไร หรือถ้าแปลตรงๆมันก็คือจะแปลว่า คุณถูกเรียกว่าอะไร แต่ว่าก็ถ้าแปลให้เข้าใจก็คือ คุณชื่ออะไรนะคะ คุณชื่ออะไร โดยคำว่า как นะคะ แปลว่าประมาณว่าอะไร <laughs> แปลว่าอะไรทำไมคืออะไร แล้วก็ вас นะคะแปลว่าคุณ แล้วก็ зовут เอ่อถูกเรียกว่า как вас зовут ก็แปลว่าคุณถูกเรียกว่าอะไร หรือว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ Очень приятно Очень приятно นะคะ O ช in Очень приятно นะคะ แปลว่านะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Очень приятно Очень приятно นะคะแล้วคำว่า очень นะคะ แปลว่า very นะคะ очень แปลว่ามาก ๆ อย่างยิ่งเลยนะคะ очень นะคะ แล้วก็ приятно แปลว่า มีความยินดีอย่างยิ่งนะคะยินดีนะคะ приятно แปลว่ายินดี happy please приятно นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราเจอกันตอนแรกตอนแรกเอ่อการ greeting ทักทายกันในในชีวิตประจำวันของชาวรัสเซียนะคะ ก็สวัสดีทักทายค่ะ Здравствуйте หรือ Привет แล้วแต่บริบทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอกันครั้งแรกอาจจะถามค่ะเอ้ยเจอกันครั้งแรกอาจจะ introduce ตัวเองนะคะว่า меня зовут อย่างเช่น ฉันชื่อ Mary ก็ меня зовут Mary นะคะ แล้วก็ถามเขากลับไปว่า как вас зовут คุณชื่ออะไร เขาอาจจะตอบมาว่า เออฉันชื่อปีเตอร์ก็เขาก็จะบอกว่า меня зовут ปีเตอร์นะคะ แล้วก็ очень приятно ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะปีเตอร์ เขาก็จะ очень приятно นะคะยินดีที่ได้รู้จัก ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันคำศัพท์เอ่อ greeting ภาษารัสเซียแบบง่ายๆ simple นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็จำได้นะคะอ๋ออีกคำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองให้เป็นโบนัสอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า До свидания นะคะ До свидания นะคะ แปลว่า goodbye นะคะ До свидания นะคะ D นะคะ O นะคะ Dos S V ดา นี ยา นะคะ До свидания До свидания แปลว่า goodbye นะคะ До свидания แปลว่า goodbye นะคะ แปลว่า goodbye goodbye นะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะคำนี้คนรัสเซียใช้กันเยอะมากไม่ว่าจะในบริบทไหนนะคะ เวลาจากลาอำลากันก็จะบอกว่า пока-пока นะคะ пока-пока แปลว่าบ๊ายบายนะคะ пока-пока สามารถอันนี้จำง่ายนะคะ ไปใช้เล่นๆกันได้นะคะ пока-пока ค่ะ ง่ายอย่างนี้เลยนะคะ ปากาปากาอย่างนี้เลยค่ะ ปากาปากาแบบ ปากาเฉยๆเลยค่ะ ปาปออาปากออากาอย่างนี้เลยค่ะ ปากานะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาเขาพูดเขาจะพูดสองครั้งนะคะ มีไมยมกด้วย пока-пока пока-пока ก็คือบ๊ายบาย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 อย่างเงี้ยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะแปลว่า bye ค่ะ bye ค่ะ bye อย่างนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็คำศัพท์ก็ ก็เยอะอยู่นะคะ มีคำว่าคำแรกนะคะ Здравствуйте นะคะคำที่สอง Привет меня зовут Как вас зовут Очень приятно До свидания Пока-пока สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม